ผม วันนี้ครับวอบมอนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในมอราชภัฏสงขลา วันนี้วันพฤหัสนะครับ จะมีตลาดใน มหาลัยราชภัฏสงขลานะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว เดี๋ยวเจอกับแขกรับรับเชิญรับเชิญผม พบกับเต่าซ่าครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
เออนี่ครับเต่าซ่าเพื่อนผมครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะพาทัวร์ ตลาดของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ก็จากที่เห็นนะครับ ก็จะมีร้านขายอาหารมากมายนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นู่นดูป้ายดูป้ายเป็นร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ ตอนนี้
ว้าว
ก็สามารถมาใช้สิทธิ์กันได้ครับ ครับผม ตอนนี้ก็จากที่เห็นนะครับ เมื่อก่อนตลาดจะอยู่โซนฝั่งของตรงกลางนะครับ เข้ามาทางประตูด้านประตูหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตรงยาวไปเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ เขากำลัง ก่อสร้างอยู่นะครับกำลังต่อเติมอยู่ แล้วก็เขาเลยตลาดงบมาทางนี้ครับ อยู่หน้าคณะมนุษยศาสตร์นะครับ ถ้าใครอยากมา ก็ตรงขับรถประตูหนึ่งเข้ามาตรงเข้ามาครับ แล้วก็อยู่ด้านขวานะครับ เป็นอยู่ที่หน้าคณะมนุษยศาสตร์นะครับ เป็นอยู่โซนหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะพา ไปเดินในทั่วๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ก็คือตรงมาเลี้ยวขวานะครับ นี่เราก็ถือว่าเราออกมาในโซนด้านนอกนะครับโซนด้านนอกนี้ก็จะ ขายเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้านะครับ ขายพวกเคสโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวจะมาดูเสื้อเลย นี่ก็เป็นเสื้อนะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ ผม นี่ก็อยู่ในโซนเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยว เราจะพาไปเดินในโซนตรงกลางฝั่งนู้นนะครับ ที่ตรงก็มาจากประตูหนึ่งก็ตรงยาวไปเลย ส่วนในโซนนั้นก็จะมีกับพวกอาหารนะครับ ก็เยอะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก็ส่วนมากคนที่จะมาเดินที่นี่นะครับ ก็จะเป็นนักศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยราชภัฏสงขลาหรือว่ามหาลัย มอทักษิณนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน ก็จะเป็นนักศึกษาเป็นจำนวนมากครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโซนของขายอาหารแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะซื้ออะไรไปกินนะครับนี่ดูบรรยากาศ ก็จะมีผู้คนจำนวนมากครับอยู่ตรงกลาง ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะ หาอะไรกินนะครับ ครับผม วันนี้ เราก็จะมาเล่นกิจกรรมกับเต่าซ่านะครับ ครับผม นี่ เราจะ ให้เงินงบคนละร้อยบาทนะครับ แล้วเราจะมาดูว่าร้อยอย่างนี้เราสามารถซื้ออะไรได้บ้าง โอ้ โอ้ใคร เหลือน้อยที่สุดคนนั้นชนะครับ เอาน้ำส้มยี่สิบบาทแก้ว ครับเนี่ยมาซื้อน้ำส้มครับได้แล้วอย่างแรก เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ นี่ครับ ไม่รู้จะกินอะไรครับมีเยอะเกิน นี่ชิ้นละเท่าไหร่
ชิ้นละหกบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นไส้กรอกไก่นะคะ ค่ะแล้วจะน่าจะเป็นไส้กรอกชีสน้องอันนี้ปลาเผ็ดค่ะ
ซื้อไป ได้เยอะเนี่ย
ได้เลยค่ะ
แขกรับเชิญมาทำอะไรครับ
เม็ดนะว่าทะลุเป้านะครับ
นี่ครับ ของดี ราชภัฏครับ ผม ไปซื้อไป นี้แก้วละสิบบาทครับส่วนถุงนี้ได้ถุงใหญ่เลย ละ ชิ้นละหกบาทครับมีให้เลือกหลายอย่างมาก ผมสองอย่าง น่าจะ work แล้ววันนี้อาจจะใช้ไม่ถึงร้อยนะครับ เดี๋ยว โยนคอนเทนต์แบ็กเต่าซ่าเลยดูว่าเต่าซ่าจะไปซื้ออะไร ดูเลย
ครับผม ในส่วนของ ในส่วนของผมก็ เราจะมาทำคอนเทนต์ว่า ใช้งบให้น้อยที่สุดนะครับ ว่าจะได้อะไรมั่งนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
คุณสอนครับคุณช่วยดูอาหารหน่อยครับอย่าดูแต่กินครับ ชุดละยี่สิบ
ยังครับยังไม่ได้ครับ
ยังครับยังเลือกไม่ได้เลยครับ
ยังครับตอนนี้
เราก็จะมาซื้อน้ำอ้อยนั่นกันนะครับ ไปซื้อกันเลยนะครับ สิบห้า
นี
นี่นี่ไงนะครับ
่
เราก็ได้น้ำอ้อยมาแล้วครับ
มาทดสอบกับน้ำอ้อยในมือเขา
อะไรกันครับเนี่ย
อืม นี่
สดชื่นครับผม
ผมเดี๋ยวจะไปดูกันอีกอย่างนะครับว่า เต่าซ่าจะกินอะไรนะครับได้น้ำไปแล้วครับตอนนี้
ก็นี่ครับ
นี่
ถนนเส้นกลางครับใครก็เดินได้เลย
ไหนร้านร้านยำไหนวะ
ไปกินเลยครับน้องสอน
ครับผมตอนนี้ก็กำลังหา ดูว่าจะกินอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชักเบียร์ก่อน
เฮ้ย
ชักเบียร์
น้องสอนอยากจะกินยำนะครับตอนนี้
แม่กลัวกูจ่ายเยอะเกินงบมึงอีก
เร็ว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 
เดี๋ยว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 อินเสิร์ตฟัง อ๋อ ใส่ถ้วยเลยนะ
ใส่ถ้วยเลยนะครับ
เข้า
ใส่ใจครับ
ใส่ใจนะ
ไม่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 ต้องใส่พ่อค้าครับ
อ๋อได้ครับ เซนเซอร์ครับเซนเซอร์
พ่อค้าสู้น้องไม่ได้หรอก พ่อค้าแก่แล้ว ยี่สิบบาทเลยครับ
ครับผมครับ นี่ครับผมได้แล้วนะครับ
ก็ได้ น้ำกับยำแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อของอะไรกินก็สามารถไปนั่งกินที่นี่ได้เลยนะครับ
ครับผมไปครับเราจะไปหาที่นั่งกินกันเลย
A few moments later.
ผม ตอนนี้เราก็ มานั่งกินนะครับ จะมีเก้าอี้นั่งนะครับหลายโต๊ะเลยจะอยู่ข้างๆตลาดนี้เลยนะครับก็คืออยู่ข้างสระน้ำนะครับแล้วก็อยู่ข้างนี่ครับสระ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับนี่เรามาดูกันตอนนี้นะครับ ในส่วนของผมนี่ดู ไก่ทอดนะครับไม่รู้อะไรบ้างนะครับ กับน้ำส้ม เดี๋ยวจะมาลองชิมของผมดูก่อนนะครับ ว่ายังไงครับ พอแล้ว เป็นลูกชิ้นปลาทอดนะครับ ได้อยู่ว่าได้ครับวันนี้ผ่านผ่านถูกด้วยครับได้เยอะ
ครับผมส่วนของผมก็จะเป็นน้ำอ้อยแล้วก็ยำนะครับเดี๋ยวมาดูรสชาติกันเลยนะครับว่าจะอร่อยไหมครับ
เป็นไงครับ
ใช่ครับเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ ถือว่ารสชาติโอเคนะครับผม
ผม ก็ เรามาสรุปมหาวิทยาลัย ตลาดในมหาลัยเลยครับ ก็ถือว่า มีของกินที่หลากหลายนะครับแล้วก็มี ของให้ซื้อที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเคสโทรศัพท์นะครับ หรือว่า อะไรต่างๆนะครับ ครับผมก็ราคาก็ ไม่ได้แพงนะครับ ตลาดจะมีเฉพาะ วันพฤหัสนะครับ ตั้งแต่ หกโมงหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ครับผมถ้าอยู่ในสงขลาก็สามารถ แวะเวียนมาได้นะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ ก็ปิดที่นี้นะครับเดี๋ยว ข้างหน้าเราจะ ไป ทำคลิปกันที่ไหนนะครับ สถานที่ที่เที่ยวไหนเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ ไว้เจอกัน ผมบาซ่านะครับเจอกัน